สวัสดีครับ แนวทางหวยหุ้นรอบโลกประจำวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนะครับ มาเริ่มกันที่นิเคอิเช้านะครับ ศูนย์ เก้า ตลาดหุ้นไหนปิดข้ามไปได้แล้วนะครับ ผมไม่ได้เช็ค แล้วก็สูตรเป็นสูตรลูดวิ่งนะครับ ไม่ได้ให้ตัวเจาะ ต่อมาจีนเช้า สี่ สาม ห้างเส็งเช้า หก ห้า ไต้หวัน หก ห้า เกาหลี ศูนย์ เก้า นิเคอิบ่าย หก ห้า จีนบ่าย สอง หนึ่ง ห้างเส็งบ่าย แปด เจ็ด และสิงคโปร์ สอง หนึ่ง ก็ยังไงฝากกดติดตามช่องสูตรหวยสามกษัตริย์ด้วยนะครับ และผมจะมาสรุปผลของหวยหุ้นรอบโลกพร้อมกับให้แนวทางดาวโจนส์และสามรัฐหลังจากที่ผลสิงคโปร์ออกอีกที ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ ขอบคุณครับ